เต็มรถแหลนเนี่ยเนาะ พิลึกพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลยครับไปอยู่ปลายเพิ่นเลย
เที่ยวได้ลูกเอ้ย
เป็นได้ได้จัน
<laughs>
เอ้
ให้ลูก
ย
ใช่
แม่น้ำโขง
ใช่
งามเลยพี่น้องไปตอนเช้าเนาะ
เห็นบ่ครับเห็นบ่น้ำนะ เออน้ำโขงนะ อ้าเธอ อันนี้สิเป็นลูกชายของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องกระรอกเพิ่นก็เป็นแม่ห้างลูกหนึ่ง โดยกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ทาง ด่านเนาะ ขัวมิตรภาพไทยลาวพี่น้องอ่าคือเฮาก็สิได้ พากันไป ทำหนังสือผ่านแดนพี่น้องเนาะหรือว่าเอกสาร บัตรชั่วคราวเนาะอันนี้ก็ คือว่าอะไรพี่น้องเนาะก็สิได้ไป ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เพื่อบ่เสียเวลาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็รอติดตามรับชมกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดด่านแล้วพี่น้องเนาะ โดย อ่าตอนนี้เฮาก็สิได้พากันไปถ่ายรูปก่อนพี่น้องเนาะ ก็สิเข้าไปทาง เพิ่นแหละทางเพิ่นเฮ็ดบัตรเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิได้พากันเข้าไปทำเอกสารก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยกำลังเดินทางมาแต่ทางกรุงเทพพี่น้องทางนี้ก็ได้เนาะ พอดีเฮากระถ่ารถเป็นคิวทำอิฐเลยพี่น้องเอ้ย คือสิได้ไปง่ายอยู่เนาะ โอ้เนาะคนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าแต่เช้าเลย
โอ้ย
ขี้ดื้อเนาะบ่ย่านเนาะ
บ่ดื้ออ้าวบ่ดื้อ ดื้อคัก
เอ่อตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย
แปดโมงแล้วได้ตอนนี้แปดโมงกว่าๆแล้ว
เริ่มหิวข้าวแล้วได้บาดนี้
อืมคือกันได้คือกัน
อันนี้บรรยากาศบรรยากาศนั่งรอรถพี่น้องเอ้ย
แม่เฒ่าเฮานี่กะ
เท้าไม่เท้าไม่เท้า
แม่เฒ่า
เป็นได้ใดน้องกระลอก น้องกระลอกตื่นเต้นอยู่บ่มาฮอดนี่ฮอดจุดนี้นี่
คนเด้อคนเด้อ
ตื่นเต้น
สมอยอยู่ได้กะเล่าได้เบิ่งได้จักจังได
เฉยๆเนาะ
คือเฉยๆสมอยเฮาผู้พี่นอนก็บ่หลับ
เฮานี่เฮานี่ตื่นเต้นนอนบ่หลับพี่น้องคืนนี้
มันแจ้งไว้โพด เดี๋ยวแจ้งไว้โหดว่า
โอ้ยเนาะเพิ่น เพิ่นคือว่าแล้วเพิ่นสบายใจแล้วเพิ่นนะ
แล้วเรานี่สิ มาพร้อมเฮาบ่หรือว่าอยู่พุ่นเลย
ไปกลับบ่น้องกะลอก
ว่า ไปกลับ ไปเบิ่งก่อนเนาะ
นอนอยู่พุ่นเป็นหยังเห็นว่าก็ได้ นอนอยู่พุ่นประมาณพุ่นแหละเบิดบัตรเจ้าผู้เดือนหนึ่งพอดี
ก็ลองกับบัตรของแล้ว บัตรเพิ่นใช้บัตรเพิ่นบัตรหยังก็น้องก็ลอง
พาสปอร์ต
บัตรสปอร์ตบ่
ผ่านแดน
พันเลย
ได้สามสิบวัน
เสร็จแล้วแหละ
พอดีหนึ่งเดือนพอดีพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้กับบรรยากาศล้อรถพี่น้องเลย
ก็หลายคนอยู่เนาะมารอรถกันพี่น้อง ถือว่าคิวทำอิฐเลยเฮานี่
ออกคิวทมิดเลยเนาะ
แม่น
หรือว่าคิวแรก เขาใส่บัตรขาวทางเฮาทางพอน้องกระลอกเพิ่นก็เออ
พ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย
บ่ถือไผถือมันก็ให้เขาเจ้าไปเรื่อยๆสบาย
พ่อใหญ่พออันสาวน้องกระรอกเพิ่น
เจ้าถือสบายแล้ว แม่นมันจังบ่ท่าหลายคน
แม่นมีแต่ผู้เดียวเนี่ยเราเคยไปนำสาวน้อยตะกี้เนาะ
แม่น
คือทางเฮานี่ก็รวมเบิดก็หกนั่นเก้าคนเนาะเก้าคน
เก้าคนทางน่ะ ก็สิบสิบทางบุญจันทร์เนาะสิบคนเฮามามื้อนี้พี่น้อง
โอ้สิบทั้งผู้น้อยสิบทั้งลูกสาวกระรอกเพิ่นอ๋อเว้ย
พอน้องสาว
บ่ต้องกลับเด้อมื้อนี้เด้อบุญจันทร์
ตื่นเด้ดีใจเนาะ
ดีใจพี่น้องเอ้ยดีดีใจที่ได้ไปเห็นพ่อได้นี่
กระลอกจื้ออยู่บ่บ้านเพิ่นน่ะบ้านก็เฮาสิไปวัดภูสว่างบ่
โอ้บ้านครูสว่างว่าบ้านเป็นไง
แม่นเฮาก็ลืมแล้วเพิ่นอ้ายเพิ่นก็บอก
บ้านครูสว่างจังหวัดอุบลบ่
จังหวัดอุบลบ้านภูสว่างอำเภอวารินเนาะอืมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอยู่เด้อำเภอหยังน้อว่าซั่นน้องก็ลอกว่าอำเภอวารินพี่น้องเอ้ยบ้านภูสว่างเนาะ
โอ้มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาบ่
แม่นบ่ว่าหลายๆคนก็ถาม
จังหวัดอุบลอำเภอวารินบ้านครูสว่างเนาะ
แม่น
อิจฉาเจ้าสาวเพิ่นเด้
<laughs> ทางเฮาก็ว่าสิอ่าพบกันอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็มันก็บ่คือคิดเนาะ
แม่น
เอาเป็นว่า เอฟซี
ไป
น่ะยอมใจเจ้าได้อสาวกะลอกยอมใจเจ้าแบบว่าน้องกะลอกนี่เป็นตัวแทนของทางอะนะ
สุดยอดเลยน้องกระรอกเนี่ยสุดยอด บ้านเฮา
บ้านเฮาเลยเนาะ
ทางฝั่งลาว
ทางฝั่งลาวก็แม่น
ระดับหนึ่งเลยนะ
อันดับหนึ่งเลยทุกคนน่ะแบบว่า
<laughs> บ้านเฮา
อ่าอ่าย่องแล้วก็ชมเชยเลยเนาะชมเชยน้องกะลอกเด้อว่าซั่นน้องกะลอกใจเด็ดที่สุดเลย
บ้านโคกบ้านโคก แม่น แต่ว่าคือแต่ว่าคือทางสาวเต็มแล้วนี่ก็ว่านางเอกของซ่องเฮาอยู่แต่ก็ยังบ่ผ่านเลยคือทางน้องเต็มนี่คือญาติพี่น้องเราก็บ่เห็นดีเนาะ
แม่น
อันนี้ก็บางท่าน เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เข้าใจหั้นนะเห็นเพิ่นมิ่นมาอันนี้ก็เฮาก็สิได้บอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่ติดตามมาตลอดก็ได้คือเฮาตอนนี้เฮาก็อย่าไปติดตามมันแล้วพี่น้องเลยเพราะว่าทั้งครอบครัวเพิ่นก็บ่เห็นดีเนาะ
เจ็ดแปด
แต่เพิ่นก็ฮักมักกันคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
เก้าสิบ
ตอนนี้กำลังเสกคนอยู่ผู้หนึงเฮียบ่มีผู้หนึงเฮียได้นี่
นับเด้อจังได๋พากันลงกันได้ ก็ถือว่าแม่น้องมินตาก็รู้สึกตื่นเต้นเลยพี่น้องเลยก็เป็นครั้งแรกเนาะที่จะได้เดินทางไกล
ไป
ไปที่จังหวัดอุบล
อ้าวก็เป็ด
อ่า บ้านภูสว่าง
ยังบ่เคยไปจักเทื่อบ่เจ้านะ
อำเภอวารินพี่น้องเอ้ยยังแหล้ว
ยังบ่เคยไปจักเทื่อโอ้ยเนาะสิบ่หลงทางบ่นี่ ฮะ
ยังบ่เคยไปเลยพี่น้องเอ้ย
จักว่าสิให้บ่จักแล้วจ้ะ
ข่อยสิให้กินฮอดน้องมินตาแหล้ว
คิดฮอดลูกนะ
กินฮอดลูกสาวแหล้วมินตาน้อย
คือน้องกระรอกนี่
แต่เช้านี้ก็ ยังให้
แม่นให้แล้วพี่น้องเอ้ยให้น้ำหลังโอ้ยลืมอัปเดตเพิ่นจะเป็นตะค่อยแท้ใด
<laughs> เป็นก็
แม่ไปแล้วว่าซั่นโอ้ยกระบาบน้องมินตาอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้
จ้างขนมก็บ่อยู่
แม่
จ้างขนมก็บ่อยู่มาสั่น
เป็นหยังแล้วนะ
คือจังน้องกระรอกเพิ่นนี่ก็มาเบิดครอบครัวก็ยังดีได้เนาะ
อยู่ในกระเป๋า
แม่ อ้าวดีใจน้ำลาวนะ
เป็นลูก แม่นคือลาวนี่ก็เฉยๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยในใจเพิ่นน่ะเต้นตุบๆอยู่แล้วเพิ่นเฉยๆทั้งหน้าตาเพิ่นซื่อ
เพิ่นจั่งใดก็บ่รอดเลยนะเพิ่น
บ่สัมภาษณ์เมียเจ้าของเท่าไหร่
ฮะ
ให้จืดนอนมารับอยู่
โอ้ยย้านย้านย้านเลาให้ได้บ่อยากถามหลายอันนี้
ๆกินฮอดมินตาบ่
แม่น
โอ้ย ไปฮอดแล้วโอ้ยเมื่อเมื่อบ่ได้แล้วนะ งานกะโลกยังบ่แล้วบ่แห้งแล้ว
จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะเพราะว่าแม่มินตาเพิ่นยังบ่เคยจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เว้าหลายก็อย่าเพิ่นให้
ครั้งแรกในชีวิตได้พี่น้องเลย
บ่ได้ให้จักดิ
เอ้า
<laughs> สิให้บ่พี่สังก็บ่มีคือเจ้าฮะ <laughs> ผัวก็บ่มี
อ่าตัวผมมีว่างัวควายคนต้องผู้
บ่มีเลยเนาะ
บ่
ไก่เป็นยากยาก งัวอีกเด้อ
ทางนั้นน่ะกินฮอดงัวได้พี่น้อง
โอ้ย คิดฮอดงัวคิดฮอดควายว่าซั่น
กินฮอดไก่
คิดฮอดไก่
โอ้ย
อ่าน้องกระรอก
ไปป้าแน่จังเมื่อเป็นไผสิเบิ่งงัวให้มาบัดนี้
น้อง
คอยไปหาบางน้อยภู
ลานโอ้ โอ้
ลานอยู่เฮือน
เอาไปเที่ยวแน่จักบาทจักว่าสิลืมมันว่าฮอดกล้วยพุ่นจ้ะ
เคย
โอ้ยเฮาก็ได้มาเที่ยวน้ำน้องกระรอกได้พี่น้องเลย
หลานยังนะ
คันว่าน้องกระรอกบ่ได้คบหาหรือว่าเนาะแม่นหะแม่นแล้วว่าเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเพิ่นบ่มีแฟนฝั่งไทยนี่เฮาก็บ่ได้ไปได้นี่
แม่นแหล้ว
โอ้ย บุญวาสนามีได้พี่น้องเลย นี่แหละเพิ่นว่าว่าคาดจะได้เป็นคู่กันน่ะบินไปคือนกเจ้าบ่
บินมาคือนกเจ้า <laughs> อันนี้สิบินไปเด้อนี่เนาะ
อันนี้สิบินไปได้
ทาง ทางเฮานี่สิบินไปได้บ่เนี่ย
มักเพิ่นแฮงบ่น้องกระรอก
มักแฮง
มักแฮงว่าซั่น
กะลอก
มันก็มักกันมาถ่ายแต่
มีแต่
ฮะ
เช้าผม
เออมาถ่ายแต่เช้าเลยติ
เนาะโอ้ยต่างคนต่างมักก่อนอันนี้เออ
ต่างคนต่างมักก็สิแต่
ส่วนหลายนั้นมีแต่บ่าวไทยได้ไปหาสาวลาว
แม่นมีแต่บ่าวไทยมาหาเนาะส่วนหลายเนาะ
แม่น
อันนี้สาวลาวสิไปหาบ่าวไทย <laughs> พี่น้อง
ถือว่าสุดยอดเลย
โอ้สุดยอดเลยสาวลาว
อ๋อแปดโมงเลย
น้องกะเลาะ
สุดยอดเลยน้องคนนี้พี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นเลยได้พี่น้องเลยกะลอกนี่เป็นผู้แรกเลยที่แบบว่า
หกนาที
ส่วนหลายนะส่วนหลายบ่าวไทยมาน่ะตกน้ำโขงเบิด
ไปหา แม่น
<laughs> ตกน้ำโขงกลับเบิดเลย
สาวลาวไปหาสิบ่ตกน้ำโขงแล้วเนาะ
เฮาสิบ่ตกน้ำโขงว่าน้องกะลอกเนาะ
โอ้ย หายห่วงเฮาน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
แหมเฮาก็
แม่นเฮาก็หิวข้าวแล้วบัดนี้
หากกินข้าวก็บ่มีแนวกิน
เดี๋ยวเราไปกินพร้อมอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นสิเลี้ยงเด้
เดี๋ยวพ่อกินข้าวเด้อ
เพิ่นยังอยู่เพิ่นยังอยู่ตลาดอินโดจีนว่าซั่นแต่ตอนแม่นเพิ่นกำลังแล่นรถเข้ามาด่าน
อดเอาก่อนบ่เพิ่นโอ้ ตอนนี้นะ เออ ไปเบิ่งตลาดอินโดจีนก่อน
โอ้ยบ่ได้ไปทางนั้น
ฮะ
สิบ่ได้แวะละมั้งบ่
บ่ได้แม่บ่
จังว่าพังเบิ่งอ้ายเพิ่นสิพาไปแนวใดแล้วเฮาก็ยังบ่ฮู้
ไปเบิ่ง
โอ้ยตื่นเต้นเด้ใจ
ก่อนนั้นนอนก็บ่หลับแต่เมื่อคืนนี่ผมก่อน
พี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับ โอ้ยเนาะ
ฝันไปฮอดสิได้แล้ว
ไปก่อนน่ะเนาะ
ไปก่อนแล้ว มื้อนี้สาวลาวสิไปหาหนุ่มไทยเด้อพี่
ข่อยก็นอนบ่หลับอยู่เพราะว่าคิดเห็นเนาะคิดเห็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเด้หลายๆคนอยู่ทางจังหวัดอุบลขอนแก่นบ่หยังหั้นนะ
โอ้
ก็ทั่วประเทศไทยนั่นแหละทุกจังหวัดเนาะ
เพิ่นว่า
ก็เลยคิดแล้วคิดอีกคิดฮอดเพิ่นคิดคือสิพ้อสิหยังหั้นนะ
เพิ่นสิมาหาเฮาอยู่บ่เนาะ
แม่น เพราะว่าเคยคุยกันอยู่แต่ว่ามันก็ติดต่อกันบ่ได้ช่วงนี้ก็ จั่งใดก็ ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซิมลาวเฮานี่เพิ่นให้ลงทะเบียนช่วงนี้เนาะ เพราะว่าเป็นบล็อกกันเองก็หลายคนอยู่พี่น้องบ่ว่าแต่ พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะคนลาวเฮาเองเพิ่นก็ติดต่อบ่ได้ก็มีเป็นบางคนพี่น้องหมู่เพื่อนทาง Facebook ก็ได้
ไม่ดอก
เอ้อรอรถดนพอสมควรนะพี่น้องเอ้ย จะได้ขึ้นรถจะได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปไป
ไป
เตรียม
ตอนนี้เพิ่นก็สตาร์ทเครื่องจะได้ เพิ่นแลพี่น้องเอ้ยขึ้นไปทั้งรถทัวร์ก่อนบัดนี้โอ้ทีมงานเฮา พอดีสิบคนพี่น้องเอ้ยทั้งลูกน้อง เพิ่นเนาะ ลูกของน้องสาวกระลอกเพิ่น ไปพบไปพ้อกันอยู่ทั้งจังหวัดอุบลต่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าจังใดก็รอติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งเฮาในพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิได้พากันไปขึ้นรถเนาะจังใดก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องสิจบไว้ส่ำนี้ก่อนได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี